สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเรียนและการสร้างรายวิชาของคุณครูไปพร้อมๆกัน หลังจากที่คุณครูล็อกอินเข้ามาในระบบ คุณครูจะพบ สอง รายวิชา ซึ่งเป็นรายวิชาที่ระบบกำหนดไว้ให้ หนึ่ง รายวิชา และอีกหนึ่งรายวิชาเป็นรายวิชาที่คุณครูแจ้งความประสงค์เข้ามานะครับ ซึ่งข้อสังเกตคือรายวิชา ที่ระบบเตรียมไว้ให้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับคู่มือที่คุณครูสามารถที่เข้ามาดูตัวอย่างในการ ทำทีละขั้นตอน นะครับ แล้วจากนั้นคุณครูก็ไปสร้างในรายวิชาของคุณครูนะครับ วิธีการสังเกตก็คือรายวิชาที่ระบบสร้างไว้ให้นี้จะมีชื่อว่า Moodle Training นะครับ คุณครูจะไม่มีสิทธิ์นะครับ คือของครูเนี่ยจะไม่มีรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมเข้ามาในฐานะของครูผู้สอนนะครับ ซึ่งกำลังพัฒนารายวิชานี้อยู่เนี่ยก็เลยมีฟันเฟืองนะครับ แต่คุณครูเข้ามาเนี่ยครูจะไม่มีฟันเฟืองนะครับ จะมีสิทธิ์เข้ามาเป็นนักเรียนในรายวิชา Moodle Training ตัวนี้นะครับ หน้าที่ของครูก็คือนะครับ ดูกิจกรรมตามหัวข้อหรือ topic ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรมโดยคลิกนะครับ เข้าไปดูวิดีโอสาธิตนะครับ ทีละเรื่องนะครับ ทีละขั้นตอนในนี้นะครับ จากนั้นพอดูวิดีโอเสร็จ คุณครูก็เปิดแท็บเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ main dot thaidigitalschoolonline นะครับ แล้วไปเลือก ตัว My Course นะครับ หรือหลักสูตรของครู ที่มี สิทธิ์เป็นครูผู้สอนนะครับ จะสังเกตง่ายๆคือจะมีรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นคุณครูก็คลิกเมนู Turn Editing On ตัวนี้นะครับ แล้วก็หรือ Edit Setting นะครับ แล้วก็ทำตามกิจกรรมที่อยู่ใน หัวข้อนะครับ ในรายวิชา Moodle Training นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับคู่มือของคุณครูนะครับ ค่อยๆไล่ทำไปทีละหัวข้อนะครับ ทีละวันทีละหัวข้อนะครับ ตามเวลาที่คุณครู จัดสรรเวลาได้นะครับ พอทำแต่ละหัวข้อเสร็จนะครับ ในรายวิชา Moodle Training นะครับ ก็ขอให้คุณครูได้ทำแบบทดสอบนะครับ เพื่อเป็นการ รีเช็คนะครับ ความรู้ที่คุณครูได้ทำหรือ เป็นการปฏิบัตินั่นเองนะครับ ว่าคุณครูมีความเข้าใจและก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับวิธีการในการทำแบบทดสอบหลังจากที่คุณครูนะครับได้ทำกิจกรรมในแต่ละเรื่องเสร็จนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือคลิกนะครับที่แบบทดสอบนะครับ จากนั้นก็ คลิกนะครับ ของครูจะเป็น start attempt นะครับ หรือ attempt quiz now นะครับ จากนั้นก็ทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ ก็ให้คลิกที่ submit all and finish นะครับสองครั้งนะครับ แล้วระบบจะทำการตรวจข้อสอบให้คุณครูนะครับ พร้อมกับรายงานผลทันที อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำกิจกรรม และก็ทำแบบทดสอบในแต่ละเรื่องครับ